สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาตามกันต่อที่สรุปชุดเด่น 2 ตัวเน้นๆของฮานอยปกตินะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะดูผลของเมื่อวานนี้เดี๋ยวขอเล่านิดนึงนะคะเนื่องจากเมื่อวานนะคะหวยลาวเราได้อัดวิดีโอแล้วก็ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำธุระมากะว่าจะลงให้ทุกคนนะคะแต่ว่าปรากฏว่ามันลงไม่ได้ในส่วนของแอปเพราะเราไปอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่มันก็เลยลงที่หน้าแอปไม่ได้นะคะเราก็พยายามแก้ไขแล้วก็ยังทำไม่ได้ก็เลยไม่ได้ลงหวยลาวให้ทุกคนนะคะแต่ว่าวันนี้อยากให้ทุกคนดูนะคะว่าเมื่อวานเราคิดหวยลาวไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะอันนี้เน้นย้ำว่าเราไม่ได้ลงนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูเนื่องจากว่าถ้ามันเข้าทุกคนก็จะได้ตามนะคะก็ปรากฏว่ามันเข้าจริงนะคะทุกคนเมื่อวานออก3ตัวบนก็คือ149ก็คือเข้า49ไปตรงๆพอผลลาวออกนะคะก็เสียใจมากที่ไม่สามารถลงได้ในส่วนของเมื่อวานนี้หวยลาวนะคะทีนี้เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อสำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรเดิมที่เราได้ลงให้ทุกคนแล้วก็มันเข้าดีอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อที่ฮานอยนะคะฮานอยเมื่อวานนี้ปรากฏว่าผลรางวัลออก868แล้วก็คู่ชุดที่เราเน้นย้ำนะคะก็คือคู่ชุดที่มี8นะคะเป็นคู่ชุดที่เด่นก็ปรากฏว่าคู่ชุดที่มี8มาจริงๆนะคะชุด8668ก็เข้าไปที่2ตัวบนนะคะอย่างที่เมื่อวานเราบอกไว้นะคะมันชนมากสุดก็คือ8เราเลยวงกลมคู่ชุดที่มี8เป็นสีแดงให้ทุกคนนะคะในส่วนของตัวเลขดับก็ดับสถิติ7ไม่มาจริงนะคะแล้วก็ดับจากสูตร1ไม่มาจริงแต่ดับจาก6หลุดนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวาน6มานะคะ ในส่วนของสูตรที่เรานำมาวิเคราะห์นะคะก็เด่นคงที่สูตร B นะคะเข้าไปทั้ง2หลักก็คือ86ส่วนเลขซ้ำจากสูตร5นะคะก็เข้าไปที่เลข8ทำให้ตัวชนใน3เซตนี้นะคะก็ชน8มากสุด แล้วก็เข้าไปตัวชนของ5สูตรก็มี6ด้วยนะคะก็เลยเข้าไปทั้ง2ตัวบนพูดง่ายๆว่าเมื่อวานนี้นะคะที่เข้าก็คือเป็นตัวเลขคงที่นะคะเข้า2ตัวเลยก็คือ86ส่วนเลขเด่นจาก5สูตรนะคะก็เข้า86เช่นกันนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในการวิเคราะห์ของวันนี้กันนะคะ สำหรับชุดเด่น2ตัวเน้นๆฮานอยปกติของวันนี้เราเริ่มกันตั้งแต่ตัวเลขคงที่นะคะตัวเลขคงที่ก็คือเลข8 7 6 4 1 3มีด้วยกัน6หลักนะคะเลข6หลักนี้จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวหรือ2ตัวของผล2ตัวบนนะคะทุกคนลองทบทวนย้อนไปได้นะคะสำหรับตัวเลขคงที่นี้ก็ย้อนไปถึงวันที่1กรกฎาคมนะคะก็จะมีตัวเลขดังกล่าวนี้ทุกๆงวดนะคะ แล้วก็มีเพิ่งหลุดไปเมื่อวันก่อนที่เราได้ อธิบายให้ทุกคนฟังนะคะก็นานๆทีก็จะหลุดครั้งในส่วนของสถิติยังถือว่าเดินดีอยู่นะคะ ต่อมาเลขเด่นจาก 5 สูตรวันนี้ก็มีเลข 4 6 7 3 8 9 2 1 5 นะคะ ก็นำมาเทียบกับเลขคงที่เพื่อหาคงที่ที่เด่นปรากฏว่าวันนี้ก็ชนกันทุกหลักเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ ชนกันทุกหลักเลยก็คือ 4 6 7 3 8 1 นะคะ ต่อมาตัวเลขที่อยู่ในสูตรนะคะแล้วก็ไม่ชนคงที่นะคะก็คือ 925 เราก็จะดึง 925 มาเลยนะคะดังนั้น 925 นี้ก็คือเราจะเรียกว่าเลขไม่คงที่นะคะในส่วนมากเลขไม่คงที่มักจะไม่มาด้วยกันถ้าจะมาก็จะมา 1 หลักและอีก 1 หลักจะต้องไปประกบกับเลขคงที่นะคะ ต่อมาการจับคู่ชุดในขั้นแรกของเรานะคะเราจะใช้ตัวเลขที่มาชนคงที่ก่อนนะคะมาจับกับตัวเลขไม่คงที่ 925 เมื่อจับคู่ชุดแล้วก็จะทำให้ได้คู่ชุดดังนี้นะคะ อันนี้เป็นคู่ชุดในเซตแรกที่เราจับให้นะคะ ต่อมาค่ะอยากให้ทุกคนดูในส่วนของเลขซ้ำจากสูตร 5 ก็คือ 4 6 7 8 2 นะคะ เราจะนำเลข ดังกล่าวนี้นะคะมาเทียบกับเลขชนของ 5 สูตรปรากฏว่าชนกันที่ 4 6 7 8 นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นตัวเลขจากสูตร B นะคะเดี๋ยวเราเขียนเพิ่มให้นะคะก็คือเด่นคงที่นะคะจากสูตร B เน้นย้ำว่าในเลขจำนวนดังกล่าวนี้มักจะมาคงที่ที่ 2 ตัวบนนะคะก็จะมีเลข 9 2 8 3 6 4 5 นำมาเทียบกับตัวเลขสีแดงนี้นะคะในส่วนของเลขชน 5 ของสูตร 5 สูตรนี้นะคะก็ปรากฏว่าชนกันที่ 4 6 3 8 นะคะก็ชนกัน 4 หลักทีนี้เราดูในส่วนของตัวเลขที่ชนมากที่สุดนะคะจะสังเกตเห็นว่า ชนกันมากสุดคือเลข 4 นะคะกับเลข 8 นะคะ ดังนั้นวันนี้เด่นมากสุดก็คือ 4 กับ 8 สังเกตว่าเราจะ ทุกคนมีเลข 6 ด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยมี 4 6 8 นะคะชนกันมากสุด ในสูตรที่เราเทียบนี้นะคะเลข 3 หลักนี้ก็คือ 4 นะคะ 6 นะคะ 4 6 8 นะคะเลขชนทุกคน 4 6 แล้วก็ 8 นะคะในส่วนของตัวเลขที่เราวงกลมไว้ในเซตแรกนะคะทีนี้ตัวเลขที่เด่น 4 6 8 นะคะเราจะนำมาประกบกับ 7 3 1 นะคะก็จะทำให้ได้คู่ชุดเพิ่มมานะคะก็คือ 4 6 4 7 4 3 4 1 8 6 8 7 8 3 8 1 แล้วก็ในกรณีที่ตัวเลขเด่นอาจมาด้วยกันเราก็นำ4กับ 8 มาประกบกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวเลขตรงนี้นะคะ เราก็เน้นย้ำไปที่ตัวเลขที่มี 4 มี 6 แล้วก็มี 8 นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้วงกลมคู่ชุดที่ 8 6 เนื่องจากว่าเมื่อวานมันออกแล้ว วันนี้ก็ค่อนข้างอาจจะเป็นไปได้น้อยที่จะมาเราเลยไม่ได้วงกลมไว้ให้นะคะ ในส่วนของคู่ชุดที่มีเลข 1 นะคะ ก็เนื่องจากว่าดับจากสถิติก็คือเลข 1 นะคะ แล้วก็จากสูตรเลข 1 ก็ถือว่าไม่ได้เด่นมากนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้วงกลมคู่ชุดที่มี 1 เพราะว่าติดดับด้วย แล้วก็ดับจากสูตรก็คือเลข 6 นะคะ ในส่วนของวันนี้ได้เลข 6 แต่ว่าเลข 6 เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ชนด้วยนะคะ ทุกคนในส่วนแรกเราก็ต้องใช้ตัวเลขที่ชนเป็นหลักนะคะ เราเลยวงกลมคู่ชุดที่มี 6 ด้วย ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ทุกคนในตัวเลขคู่ชุดที่เราจับไว้ให้ก็มีโอกาสมาทุกชุดนะคะ จริงๆแล้วทุกคนเพราะว่าเป็นตัวเลขที่เราคัดแล้ว ในส่วนของตัวเลข 7 ที่เราวงกลมสีน้ำเงินไว้ให้นะคะ ก็เป็นเพราะว่าตัวเลข 7 วันนี้มันไม่ได้เด่นมากนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เด่นชนต้องพูดอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ติดดับไม่ติดอะไรเลยนะคะ ในส่วนของที่เราได้วิเคราะห์เราเลยวงกลมชุดที่มี 7 ไว้ให้นะคะ ในส่วนชุดที่มี 3 วันนี้ถือว่าก็ไม่ได้เด่นมากจากสูตรนะคะ ที่เราได้คำนวณ ดังนั้นคู่ชุดที่เราวงกลมวันนี้สรุปว่าเป็นคู่ชุดที่มีโอกาสมามากที่สุดแล้วกันนะคะ ส่วนคู่ชุดที่เราไม่ได้วงกลมก็ถือว่าเป็นคู่ชุดที่อาจจะไม่มาในวันนี้ แล้วก็มีโอกาสมาน้อยที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ลำดับความสำคัญของตัวเลขที่เราคิดจากสูตร แล้วก็การวิเคราะห์จากสถิติให้ทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนชอบแนวทางการสรุปฮานอยแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนเวลาที่เราอัปโหลดวิดีโอสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ